สัตวแพทย์อาสาจส100
วันนี้นะคะเราจะพูดคุยกับนายสัตวแพทย์ศิษฐพล เอี่ยมวิสูตรค่ะผู้อำนวยการสำนักงานสัตวแพทย์สาธารณสุขสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครนะคะในเรื่องของการขึ้นทะเบียนสัตว์เลี้ยงในกรุงเทพมหานครค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณปุญญานุชครับ
ค่ะ ค่ะคุณหมอคะนี่เป็นระเบียบใหม่เลยใช่ไหมคะในเรื่องของข้อบังคับเกี่ยวกับการควบคุมการเลี้ยงหรือว่าการปล่อยสัตว์เลี้ยงเนี่ยค่ะ
ครับอันที่จริงไม่ได้ใหม่นะครับ
ค่ะ
อันที่จริงก็คือก่อนหน้านี้นะครับในปี 2545 นะครับ
ค่ะ
เราได้มีข้อบัญญัตินี้อยู่แล้วในกรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในปี 2548 นะครับเราจะมีข้อบัญญัติเฉพาะในเรื่องของน้องหมาด้วยนะครับเรื่องของสุนัข
ค่ะ อืม
นะครับแต่ว่ามัน
ค่ะ
ผ่านมาเนิ่นนานแล้วนะครับ
ค่ะ
ทางสภากรุงเทพมหานครจึงได้มาปรับปรุงนะครับ
อืม
ข้อบัญญัติให้เป็นปัจจุบันขึ้นนะครับ
ค่ะ
ในปี 2567 นี้นะครับผม
ค่ะแล้วก็บังคับใช้ตั้งแต่ปีที่แล้วหรือว่ามาเริ่มบังคับใช้ในช่วงของปีนี้คะ
อ๋อนะครับ
ค่ะ
ทางการออกกฎหมายเนี่ยนะครับเราได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเนี่ยนะวันที่
ค่ะ ค่ะ
15 มกราคม 2568 นะครับ
อ๋อค่ะ
อันนี้แต่ว่าเราจะมีช่วงระยะเวลาเตรียมความพร้อมให้ประชาชนเนี่ย
ค่ะ
เว้นวรรคไว้นะครับยังไม่บังคับใช้นะครับให้ประชาชนเตรียมตัวแล้วก็ให้ทราบเรื่องของข้อบัญญัตินี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
360 วันนะครับ
อื
ถ้าจะบังคับใช้กันจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็จะบังคับใช้วันที่
ม
10 มกราคม 2569 ปีหน้าเลยครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นช่วงที่ทำความเข้าใจก่อน ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับผมครับ
ค่ะซึ่งมันจะมีอะไรที่มันใหม่เข้ามายังไงบ้างคะคุณหมอคะ
ครับงั้นขออนุญาตเล่าเรื่องของข้อบัญญัติเลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
ข้อ บัญญัตินี้นะครับเป็นกฎหมายท้องถิ่นนะครับเป็นข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครนะครับเรื่องการควบคุมการเลี้ยงหรือปล่อยสัตว์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
พ.ศ. 2567 นะครับ ซึ่งประกอบด้วยหมวดสำคัญสำคัญนะครับ เป็นหมวดแรกเลยเนี่ยนะครับก็กรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับกำหนดให้กรุงเทพมหานครเป็นเขตควบคุมการเลี้ยงหรือปล่อยสัตว์นะครับหมายความว่ายังไงหมายความว่าท่านต้องห้ามเลี้ยงหรือปล่อยสัตว์ในที่ทางสาธารณะนะครับประกอบด้วยสัตว์6ประเภทดังนี้นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับสัตว์ปีกสัตว์น้ำนะครับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับสัตว์เลื้อยคลาน
ค่ะ อืม ค่ะ
สัตว์มีพิษหรือสัตว์ดุร้ายนะครับอันนี้เป็นภาพกว้างๆว่า
อาค่ะ
อย่าไปปล่อยหรือเลี้ยงในที่ทางสาธารณะนะครับทำให้ประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครได้รับผลกระทบนะครับ
ค่ะ อืม อื ม ค่ะ สุนัขแมวเนี่ยไม่ได้
อันนี้เป็นภาพรวมๆนะครับ
ค่ะ
อันนี้ในบรรดา6ประเภทนี้นะครับเขาก็จะกำหนดในหมวดถัดไปว่า จะต้องควบคุมการเลี้ยงหรือปล่อยสัตว์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไม่เกินจำนวนเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
อันนี้ไม่เกินจำนวนเนี่ย ในภาพรวมของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่นะครับเช่น
อ๋อ ค่ะ
โคกระบือม้า
วัว อา ค่ะ
กวางต่างๆเหล่านี้นะครับ 1ตัวไม่เกิน1ตัวต่อพื้นที่50ตารางวา
ค่ะ
นะครับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก
อืม
แพะแกะสุกรต่างๆเหล่านี้นะครับไม่เกิน3ตัวต่อพื้นที่50ตารางวานะครับรวมถึงสัตว์ปีกนะครับ
ค่ะ
ไก่เป็ดห่านนะครับ
อืมค่ะ
ก็จะระบุ นกขนาดเล็กนกขนาดใหญ่ต่างๆเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
ห้ามเลี้ยงในที่ทางสาธารณะถ้าเลี้ยงถ้าจำเป็นต้องเลี้ยงต้องเลี้ยง ในพื้นที่ตนเองไม่เกินจำนวนที่กำหนดต่อพื้นที่เหล่านี้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่า ในสัตว์ประเภทที่ เรานิยมเลี้ยงกันมากที่สุดนะครับ
ค่ะ
นั่นก็คือน้องหมาน้องแมวนะครับ
ค่ะ
จะได้รับผลกระทบหรือการเตรียมตัวเนี่ยจะต้องมีการรับทราบหรือ
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์ในข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรื่องของน้องหมาน้องแมวเนี่ยจะกำหนด
อืม
การเลี้ยงจำนวนตัวต่อพื้นที่นะครับก็คือ
ค่ะ
พื้นที่อาคารชุดหรือห้องเช่านะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่20ตารางเมตรนะครับแต่ไม่เกิน80ตารางเมตรเลี้ยงได้ไม่เกิน1ตัว
อื ม ค่ะ อา
นะครับ
ค่ะ
80ตารางเมตรขึ้นไป
ค่ะ
นะครับเลี้ยงได้ไม่เกินจำนวน2ตัวนะครับอันนี้เป็น
อืม พื้นฐาน
อาคารชุดหรือห้องเช่าเนาะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นบ้านล่ะนะเป็นบ้านที่เป็นเนื้อที่ดินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะกำหนดว่าไม่เกิน20ตารางวาเลี้ยงได้ จำนวนไม่เกิน2ตัวนะครับ20 ตารางวาถึง50ตารางวาไม่เกิน3ตัว
อืม ค่ะ
50ตารางวาไม่เกิน100ตารางวานะครับจะไม่เกินจำนวน4ตัว แล้วก็เนื้อที่ดินนะครับ100ตารางวาขึ้นไปนะครับไม่เกิน6ตัวอันนี
ค่ะ อื้
เป็นเรื่องของน้องหมาน้องแมวโดยเฉพาะเลยนะครับจะมีหมวดเฉพาะ
ม อา ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ผู้ที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะครับมีหน้าที่จะต้องไป
ค่ะ
จดทะเบียนสุนัขกับกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ด้วยวิธีการฉีดฝังไมโครชิปนะครับแล้วก็นำข้อมูลต่างๆเจ้าชื่อเจ้าของที่อยู่ต่างๆชื่อน้องหมานะครับเพศพันธุ์อายุนะครับ
อ๋อต้องจดทะเบียนค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
มาจดทะเบียนกับกรุงเทพมหานครนะครับอันนี้เป็นเบื้องต้นครับครับผมครับมีคำถามไหมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ คือต้องฝัง Microchip ทุกตัวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับต้องฝังไมโครชิปทุกตัวเพราะว่าไมโครชิปเนี่ย
ต้องจดทะเบียนทุกตัว ค่ะ
เป็นวิธีการที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลว่าเป็นวิธีการระบุตัวตนนะครับที่ได้ผลมากที่สุดนะครับแล้วก็เป็นที่ยอมรับนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ไมโครชิปเหล่านี้ไม่มีผลใดๆต่อตัวน้องหมาเลยนะครับเหมือนฉี
อืม
ดยาแป๊บเดียวจึ๊กนิดเดียวเองนะครับแล้วชิปก็จะเป็นหลอดเล็กๆอยู่ที่บริเวณหลังคอของน้องหมานะครับแล้วชิปตัวนี้ก็จะสะท้อนกับเครื่องอ่านนะครับเหมือนเราไป
อาค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับที่เวลาเราอ่านสินค้านะครับก็จะมีติ๊ดอย่างเงี้ยนะครับ
อืม <chuckles> ค่ะ
ก็จะมีตัวเลขขึ้นมานะครับว่าน้องหมาเนี่ยจะมีเลขรหัส
อา ค่ะ อืมๆ
ประจำตัว15หลักเหมือนบัตรประจำตัวประชาชนที่เรามี13หลัก
อื มๆๆ อา
ที่
ค่ะ
เหมือนทะเบียนราษฎร์ของเราครับ
ต่อไปถ้ามันหลุดออกมานี่ก็คือแค่สแกนได้แล้วรู้เลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับเหมือน
ค่ะ
เราพกบัตรประชาชนนะครับแล้วเราจะได้รู้ว่าอ๋อบุคคลคนนี้เป็นใครนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ประมาณ
บางโซนบางพื้นที่เนี่ยจะได้เคยได้ยินไหมคะมีวัวออกมาเดินอยู่บนถนน
ครับ
อย่างนี้เนี่ยก็ไม่ได้แล้วคราวนี้ต่อไปคุณจะต้องควบคุมเอาไว้ให้อยู่ในพื้นที่ของคุณ
ถูกต้องครับถูกต้องไม่สามารถจะมาเดินจูงวัว5ตัว10 ตัวแล้วก็เดินตามท้องถนนนะครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
ต้อนเป็ดไก่มาบริเวณถนนตัดหน้ารถอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้แล้วนะครับ
ค่ะ อืม จะเลี้ยงปล่อยตามธรรมชาติไม่ได้แล้ว
ครับครับต้องมีพื้นที่บริเวณแล้วก็จำนวนตัวที่ระบุครับครับ
ค่ะ ค่ะพื้นที่บริเวณนี้คุณต้องเป็นของตัวเราเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นตัวของเป็นของเราเอง
เป็นพื้นที่ของเราเอง
ครับครับถ้าเป็นที่ทางสาธารณะของกรุงเทพมหานครไม่ได้เลยนะครับอย่างที่แจ้งไว้นะครับ
ค่ะ อื มๆอืมค่ะค่ะ
แต่ว่าจะขออนุญาต แจ้งข่าวว่าอย่าตระหนกตกใจนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า พอข่าวออกมาประชาชนก็จะ
อื
ตกใจว่าอุ้ยตายแล้วฉันเลี้ยงเกิน
มๆๆค่ะต้องทำยังไง
นะครับ ทำไงดี
อา
นะครับนี่เป็นคำถามที่ยอดฮิตมากที่สุดเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ครับขออนุญาตอธิบายว่า กฎหมายนี้นะครับเป็นกฎหมายที่ไม่ได้บังคับย้อนหลังนะครับ
ค่ะ
ผู้ที่เลี้ยงอยู่แล้วก็เลี้ยงต่อไปนะครับแล้วก็ให้หมดอายุขัยของน้องๆต่อปกติเลยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อย่าก่อเหตุเดือดร้อนกับเพื่อนบ้านแวดล้อมหรือมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจนกระทั่งได้รับเรื่องร้องเรียนเท่านั้นพอครับ
ค่ะ อืม
เลี้ยงต่อไปจนหมดอายุขัยน้องนะครับแต่ต้องเลี้ยง
คือไม่ต้องไปจำกัดจัดการกับเขานะ
ให้ดีนะ
ค่ะ
เลี้ยงให้ดีมีคุณภาพอย่าให้เกิดปัญหาผลกระทบใดๆ
อืม
นะครับแต่คราวนี้ ในส่วนที่เลี้ยงเกินนะครับหลังวันที่10มกราคม69ปีหน้านี้นะครับ
ค่ะ
แจ้งเกินจำนวนการเลี้ยงต่อ
ค่ะ
สำนักงานเขตนะครับ
ค่ะ
น้องหมาน้องแมวเนาะน้องหมาน้องแมวจะต้องไปแจ้งนะครับเกินจำนวนที่สำนักงานเขต50เขตบริเวณที่ท่านอาศัยอยู่ครับครับผม
ค่ะ หมายความว่าในช่วงเวลานี้ถ้าหากว่าใครที่เลี้ยงเอาไว้ถ้าดูแล้วเนี่ยขนาดที่คุณอยู่บ้านพักที่คุณอยู่เนี่ยมันเกินมาตรฐานหมายถึงข้อกำหนดที่บอกว่าเลี้ยงได้แค่1ตัว2ตัวแต่มีมากกว่านั้นก็ต้องรีบไปแจ้งณเวลานี้ภายในเดือนมกราคมใช่ไหมคะ
หลังวันที่10 มกราคมปีหน้าครับก็
อ๋อหลังต้องรอหลังอ๋อ
จะบังคับใช้พอบังคับใช้
ค่ะ ค่ะ
ท่านใดที่เลี้ยงเกินก็ขอความกรุณาไปแจ้งนะครับแจ้งเสร็จท่านก็เลี้ยงต่อได้ตามปกติเลยครับตามปกติจน
อืม ค่ะ
จากกันไปอย่างด้วยดีเนาะแต่ว่าต้องเลี้ยง
อืม
อย่างมีคุณภาพไม่มีปัญหาผลกระทบใดๆนะครับทางสาธารณ
แล้วเราจะพิสูจน์ได้ยังไงอะคะคุณหมอว่านี่เลี้ยงก่อนหรือว่าเลี้ยงหลัง จำนวนที่มีอยู่เนี่ยค่ะ
ก่อนเนี่ยครับพอพ้นจาก
ค่ะ
พอ10 มกราคม 69นะครับปีหน้านะครับเราก็จะให้ระยะเวลา90
ค่ะ
วันครับ
ค่ะ
ให้มาแจ้งนะครับกับ
ค่ะ
สำนักงานเขตนะครับภายในสิ้นสุดภายในวันที่
ค่ะ
9 เมษายน
อืม
นะครับประมาณ90 วันเนาะ 9 เมษายน 69 นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็ถือว่าท่าน เลี้ยง เกินจำนวนได้แจ้งต่อเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ
ตามเงื่อนไขอา ค่ะ
จากนั้นก็ต้องพยายามอย่าให้เพิ่มครับนะครับ
อืม
ครับผมครับ
แล้วถ้าเกินจากข้อกำหนดแล้วมันจะมีบทมาตรการอะไรในการเข้าไปควบคุมไหมคะ
อ๋อครับมีข้อกำหนด
ค่ะ
อย่างนี้ครับคือเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับเอาตรงไปตรงมาคือไม่สามารถที่จะไปน็อกดอเคาะประตูบ้านทุกท่านนะครับว่าจะตรวจว่าใครเกินใครไม่เกินเนาะแต่ว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ เหตุที่ท่านเลี้ยง ไม่มีคุณภาพ
ถ้ามีการร้องเรียนจากเพื่อนบ้าน
นะครับ มีปัญหามีผลกระทบนะครับถ้ามีการร้องเรียนเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องขออนุญาตเข้าไปสำรวจนะครับตรวจแนะนำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับว่าท่านเนี่ยได้มีผลกระทบนะขอให้ปรับแก้ไขให้ถูกต้องนะครับ
อืม
แล้วก็ฉีดฝังไมโครชิปจดทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ท่านต้องแก้ไขเหตุเดือดร้อนที่ท่านก่อขึ้นนะครับปรับปรุงให้ไม่มีผลกระทบนะครับจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะกลับเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
เช็คอีกรอบนะครับเป็นระยะว่าท่านแก้ไขหรือยังนะครับถ้าท่านแก้ไขแล้ว
ค่ะ อืม
ก็จบไปแต่
ค่ะ
ถ้า มีผลกระทบโดยไม่ได้รับการแก้ไข
ค่ะ
ท่านก็จะผิดตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข 2535 ครับก็จะมีบทกำหนดโทษครับผม
ค่ะ โทษแรงไหมคะ
ปรับสูงสุดไม่เกิน 25,000 บาทครับ
อืมแล้วเลี้ยงต่อได้ไหมคะ
ต้องแก้ไขก่อนครับ
ถ้าไม่แก้ไข
ไม่แก้ไขก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายครับก็จะมีการ ปรับมีการฟ้องศาลอะไรกันว่ากันไปตามข้อกฎหมายครับ
อืม อาโอเค คือเท่ากับว่าถ้าหากว่าบอกว่าต้องปรับแล้วก็ไม่ก็อาจจะยอมให้ปรับแต่พอหลังจากนั้นถึงปุ๊บก็ยังคงมีรูปแบบของการเลี้ยงเหมือนเดิมมีเพื่อนบ้านข้างเคียงร้องเรียนไปอีกคราวเนี้ยจะต้องมีการดำเนินการยังไงต่อ
ครับ
ก็ต้องมีการฟ้องร้องกันอย่างนั้นใช่ไหมคะเป็นกฎหมายอาญาไหมคะหรือเป็นแค่การฟ้องแพ่งหรือว่ายังไงคะคุณหมอ
ครับ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ ครับครับมันมี2ประเด็นครับประเด็นที่
ค่ะ
ถ้าเป็นบทกำหนดโทษนะครับตาม
ค่ะ
บัญญัติการสาธารณสุข 2535 นะครับ
ค่ะ
คือประเด็นแรกคือเรื่องของการฝ่าฝืนข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครอันนี
อืมอันนี้หนึ่งประเด็น
้ ปรับมาปรับไม่เกิน 25,000 บาท
ค่ะ
ถ้าก่อเหตุเดือดร้อนรำคาญแล้วเจ้าหน้าที่เข้าไป
ค่ะ
สำรวจตรวจแนะนำแล้วไม่แก้นะครับจะมีคำสั่งของเจ้าพนักงานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเอกสารเลยว่าท่านต้องแก้ตามนี้นะ1
ค่ะ
2 3ถ้ายังไม่ทำอีกนะครับก็จะส่งฟ้องศาลนะครับแล้วโทษเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับมีจำคุกไม่เกิน3
ค่ะ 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 อืม
เดือนด้วยครับ
คือมันเห็นบางปัญหามันซ้ำซ้อนมันก็ซ้ำๆแล้วก็เป็นคนเดิมๆอย่างที่เคยเป็นข่าวมา ก็เลยกำลังคิดว่าเอ๊ะไอ้ตัวนี้มันจะมาช่วยที่จะทำให้ปัญหาเหล่านั้นเนี่ยมันหายไปได้ไหมคะคุณหมอคะ
ครับ คาดหวังว่านะครับจะ
ค่ะ
ต้องให้เวลา กลุ่มคนรักสัตว์เนาะพวกเราผมก็เป็นคนรักสัตว์คนหนึ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะต้องให้เวลาครับให้เวลากับพวกเขาในการปรับตัวนิดนึงนะครับ
ค่ะ อืม
คาดหวังว่าในอนาคตนะครับ ชาวกรุงเทพมหานครนะครับจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับ
อืม
แล้วก็ ปัญหาเหล่านี้นะครับจะค่อยๆลดลงตามอายุไขของน้องที
ค่ะ อืม่
อาจจะค่อยๆหมดไปแล้วเขาก็จะต้องปรับตัวว่าเขาต้องเลี้ยงตามจำนวนที่ข้อบัญญัตินี้กำหนดในอนาคต
ค่ะ โอ้
แต่ต้อง
ค่ะ
ขออยู่ตรงกลางนิดนึงนะเพราะว่าคนที่เลี้ยงอยู่แล้วเขาก็ได้รับผลกระทบมากนะครับเขาก็คงต้องปรับตัวในเรื่องการเลี้ยงให้มีคุณภาพ
อืม อืม
มากขึ้นนั่นเองครับ
คือนี้เข้าใจในเรื่องของอารมณ์ของคนที่รักสัตว์แต่ว่ามันจะต้องอยู่ภายใต้การดูแลที่จะต้องไม่มีการไปทำลายหรือว่าละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของเพื่อนบ้านข้างเคียงแล้วทำให้เกิดมันเป็นปัญหาที่ตามมาอย่างที่เราเคยเห็นจากในข่าวหลายๆข่าวเหมือนกันแล้วปรากฏว่ามันเป็นปัญหาซ้ำซากคนเดิมๆพื้นที่เดิมๆมันเป็นประเด็นที่อ่อนไหวมากเลยนะคะคุณหมอ
ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่ครับถูกต้องครับคือทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยนะครับเราออกมาเพื่อควบคุมจัดระเบียบให้
ค่ะ อืม
ประชากรประชาชนกรุงเทพมหานครเนี่ยมีสุขภาวะที่ดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับต่อการดำรงชีพแล้วก็
ค่ะ
ป้องกันอันตรายจากเชื้อโรคที่เกิดจากสัตว์ด้วยนะครับ
อืมค่ะ
เพราะว่าเชื้อโรคเหล่านี้นะครับเราปัจจุบันเนี้ยมันก็มีโรคหลายโรคเนาะที่เป็นโรคติดต่อระหว่างสัตว์สู่คนนะครับ
ค่ะ ใช่
แล้วก็ โรคบางโรคเป็นโรคระบาดนะครับ
หรือแม้แต่การไปทำร้าย คนที่อยู่ข้างบ้านหรืออะไรต่างๆด้วยไงคะ
เดี๋ยวขอเพิ่มเรื่องสัตว์ควบคุมพิเศษนิดนึง
ค่ะ อาได้ค่ะค่ะ
นะครับ จะมี เป็นสุนัขนะครับที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับเขาเรียกว่าสุนัขควบคุมพิเศษนะครับ
ค่ะ ค่ะ อื ม
เวลาจะออกไปไหนนอกบ้านนะครับจะต้องมีการควบคุมต้องแน่นหนาเลยนะครับต้องมีการใช้สายจูงนะครับมีข้อปากนะครับ
ค่ะค่ะ อืม อา ค่ะ
แล้วข้อจูงเนี่ย จากสายจูงจากตัวสัตว์เนี่ยนะครับต้องไม่เกิน50เซนติเมตรนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
จะต้องคนที่จูงเนี่ยจะกำหนดอายุด้วยนะครับ
ค่ะ
จะต้องไม่ต่ำกว่า15ปีนะครับแล้วก็ไม่เกินกว่า
ค่ะ
65 ปี เพื่อที่จะให้เกิด
อืม คุมได้
ความแข็งแรงในการควบคุมสัตว์ได้
ค่ะ อืม
เหล่านี้นะครับพวกนี้ก็จะเป็นสัตว์ควบคุมพิเศษซึ่ง
จะมีบางสายพันธุ์ใช่ไหมคะ
จะ บางสายพันธุ์ที่
ค่ะ
ดูมีแนวโน้มนะครับอย่าไปโทษสายพันธุ์นะครับ
ค่ะ อืมๆ
มีแนวโน้มว่าจะมีพฤติกรรมดุร้ายหรือความเสี่ยงที่จะ
ค่ะ
attack นะครับ
ค่ะ
มีประวัติทางสายพันธุ์นะครับเช่น
อืมๆที่เคยทำร้ายคนอื่น
พิทบูลเทเรียบูลเทเรีย
ค่ะ อืม ค่ะ
สแตฟฟอร์ดเชอร์เทเรียนะครับรอตไวเลอร์นะครับฟิลล่าบาซิเลโลนะครับกลุ่มเหล่านี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับรวมถึง สุนัขพันธุ์ธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละครับแต่ว่าถ้ามีประวัติการทำร้ายคน
อืม ค่ะ
นะครับคือดุร้ายอ่ะเป็น
ค่ะ ค่ะ
สุนัขพันธุ์อื่นๆเนี่ยแหละหรือว่าเป็นพันธุ์ผสมทั่วไปแต่
ค่ะ ค่ะ
มีประวัติทำร้ายคนต้องเข้าข่ายสุนัขควบคุมพิเศษด้วยต้องมาจดทะเบียนก
อ๋อัค่ะ
บกรุงเทพมหานครด้วยครับ
คือหมายความว่าถ้าเป็นสายพันธุ์ประเภทสายพันธุ์นักล่าอันนี้ก็โอเคยังก็เหมือนกับทั่วๆไปยกเว้นว่าจะเคยมีพฤติกรรมใช่ไหมคะ ที่มันทำให้เกิดอันตรายขึ้นมาถึงจะมีความพิเศษเข้ามา ในเรื่องของการควบคุมอย่างงั้นหรือเปล่าคะ
เป็นการกำหนดสายพันธุ์ก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมด5สายพันธุ์แต่เป็น
อืม
สุนัขกลุ่มที่6เนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะเป็นสุนัขที่มีประวัติทำร้ายคนหรือพยายามทำร้ายคน
อืม
คือถ้า เจ้าหน้าที่วิเคราะห์แล้วนะครับว่าอุ๊ยท่านเคยกัดทำร้ายคนเนี่ยนะครับท่านต้องมาจดทะเบียนเป็นสุนัขควบคุมพิเศษกับเราด้วยนะครับ
ค่ะ อืม อ๋อ โอเคเพราะฉะนั้นอย่างตอนเนี้ยสิ่งที่ทุกคนที่มีสัตว์เลี้ยงอยู่จะต้องทำอะไรก่อนเลยคะ
ที่มีสัตว์เลี้ยงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สิ่งแรกคือยังไม่ต้องตื่นตระหนกกับ
ค่ะ
ข้อบัญญัติใหม่นี้นะครับ
ค่ะ
ทุกท่านก็แค่ต้องศึกษานะครับข้อมูล
อืม ทำความเข้าใจ
ว่าท่านจะเลี้ยงเนี่ยในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ท่านจะต้องอยู่ภายใต้ข้อกฎหมายเดียวกันนั่นก็คือข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเรื่องการควบคุมการเลี้ยงดูปล่อยสัตว์
ค่ะ ค่ะ
พูดง่ายๆว่าต้องศึกษาข้อบัญญัตินี้นิดหนึ่ง
อืม
นะครับหลังจากนั้นนะครับก็เตรียมความพร้อมนะครับที่จะไป
ค่ะ
จดทะเบียนกับกรุงเทพมหานครนะครับหลังวันที่
ค่ะ ค่ะ
10 มกราคม 2569 ใครที่
ค่ะ
เลี้ยงเกินจำนวนไม่ต้องตกใจแค่ท่านแจ้งที่สำนักงานเขต
ค่ะ แจ้งให้ทราบอืม
ภายใน 90 วันนะครับเท่านั้นเองครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ทำความเดือดร้อนกับคนอื่นก็ไม่ต้องตกใจเหมือนกัน
อ๋อ ใช่อันนี้ต้องเน้นย้ำเลยครับ
ค่ะ อืม
เราอยู่ร่วมกันครับ
ค่ะ
อยู่ร่วมกันในสังคมนะครับเราใช้สิทธิ์ของเรานะครับในการเลี้ยงดูแลสัตว์แต่
อืม
ต้องเลี้ยงอย่างมีคุณภาพนะครับอยู่ในหลักสวัสดิภาพสัตว์
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่มีผลกระทบกับ ผู้อื่นแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยครับครับผม
แล้วถ้าจะเป็นคนเลี้ยงใหม่ที่จะเลี้ยงภายใต้หลังจากที่ตัวแก้ไขตอนนี้บังคับใช้จะต้องทำยังไงคะ
ผู้เลี้ยงใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ผู้เลี้ยงใหม่เลยค่ะ
ผู้เลี้ยงใหม่
ค่ะ
ก็ท่านก็ถ้าอีกเรื่องนึงผมเอาขออนุญาตเสริมเกือบลืมเลย
ได้ค่ะ
ท่านต้อง วางแผนคุมกำเนิดด้วยนะ
อาค่ะ
นั่นหมายความว่าท่านเลี้ยงตามจำนวนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ท่านจะต้องดูว่าอ๋อต่อไปเนี้ยท่านเลี้ยงได้ต่อพื้นที่เนี่ยจำนวนเท่านี้นะ
อืม เท่าไร ค่ะ
ท่านต้องวางแผนแล้วละว่าท่านจะไม่มีการให้ผสมพันธุ์และก็ท้องขึ้นมาเกินจำนวนนะครับในภายหลังอันนี้อีกอันหนึ่งที่ประชาชนควรต้องเตรียมความพร้อมว่า
อืม อื ม ค่ะ อืม
ท่านต้องวางแผนคุมกำเนิดเหมือนสมัยก่อนนะครับที่
ค่ะ
เราควบคุมประชากรเราเนาะ ลูกเราก็ใช้ธีมลูกมากยากจนใครมีลูกมากจะยากจนอะไรทำนองนี้
อืม อืม อืม
นี่เช่นเดียวกันต้องวางแผนการคุมกำเนิดนะครับผ่าตัดทำหมันนะครับฉีดวัคซีนท่านไม่ต้องการให้มีการเพิ่มจำนวนต้องวางแผนคุมกำเนิดไว้ด้วยนะครับส่วนท่านที่เลี้ยงใหม่นะครับก็พอรับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้องๆมาเลี้ยงแล้วเนี่ยนะครับหลังวันที่10มกราคม69นะครับ
ค่ะ
ท่านก็มาที่ได้2ทางนะครับวิธี
ค่ะ
one stop service เลยคือมาที่
อา ค่ะ
หน่วยงานของกรุงเทพมหานครนะครับเป็นคลินิกสัตวแพทย์กรุงเทพมหานคร8แห่งกระจายตัวอยู่ทั่วกรุงเทพมหานครนะครับรวมถึงการออกหน่วยสัตวแพทย์เคลื่อนที่ของกรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราจะมีสัตวแพทย์นะครับบริการฉีดฝังไมโครชิปจดทะเบียนสุนัขให้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
อืม
นะครับทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ฉีดไมโครชิปฉีดวัคซีนทำหมันนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
อันนี้เป็น one stop service ของเรานะครับ
ต้องมีเอกสารไปนำเสนอต้องมีเอกสารอะไรประกอบด้วยหรือเปล่าคะคุณหมอ
ครับผมเอกสารประกอบคือบัตรประจำแสดงบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทะเบียนบ้านที่สัตว์อาศัยอยู่นะครับประมาณนี้เลยครับ
ค่ะ อืม
ส่วนอีก
เหมือนกับเป็นการรับรองคนเข้าอยู่บ้านเรา <chuckles> ค่ะ
ประมาณนั้นเลยเหมือนทำทะเบียนราษฎร์น้องหมาน้องแมวเนี่ย
ประมาณนั้น อา ค่ะ ค่ะ
ประมาณนั้นเลยครับเอาแล้วก็อีกสองช่องทางเพิ่มเติมอันนี้
อืม ค่ะ
one stop service ของหน่วย
ค่ะ
งานของกรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ
กับอีกช่องทางหนึ่งถ้าท่านไม่สะดวกมารับบริการนะครับคิดว่าโอ้บ้านไกลหรือไม่สะดวกนะครับก็สามารถรับบริการที่คลินิกหรือโรงพยาบาลสัตว์เอกชนใกล้บ้าน
ค่ะ อืม
นะครับอันนี้ท่านต้องไปเลือกโรงพยาบาลสัตว์ที่ท่านให้
ค่ะ
ไปใช้บริการเป็นประจำนั่นแหละครับว่า
อ๋อ
เขามีไมโครชิป
ค่ะ
ฉีดฝังให้ไหมนะครับถ้าเกิดว่าเขามีบริการท่านก็เสียค่าใช้จ่ายตามของเอกชนไปนะครับแล้วก็เอาใบรับรองจากคุณหมอเนี่ยนะครับเขาจะมีโหลดได้ที่
อื ม ค่ะ
Google เลยครับโหลด
อืม
ใบนี้นะครับคุณหมอก็
ค่ะ
เขียนเซ็นประวัติน้องนะครับแล้วก็รับรองว่าฉีดฝังไมโครชิป
ค่ะ อืม
เรียบร้อยตามหมายเลขนี้เอาใบนั้นนะครับเขาเรียกใบ
ค่ะ ค่ะ
อรส1หมายเลข1นะครับเอาใบนั้นเอามา
อืมค่ะ
จดทะเบียนกรุงเทพมหานครโดยไม่ต้องนำน้องหมาน้องแมวมา
ค่ะ อื
นะครับ
มค่ะ
แล้วก็สุดท้าย
ค่ะ
ช่องทางที่3อันนี้กำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนานะครับซึ่งคิดว่า
ค่ะ ค่ะ ทันแน่นอน
จะเร็วๆนี้ที่ก็คือการจดทะเบียนทางอิเล็กทรอนิกส์
อืม
นะครับออนไลน์จะได้ให้ประชาชนเนี่ย
ค่ะ
สะดวกรวดเร็วขึ้นครับในอนาคตครับ
ค่ะ อืมแล้วอย่างถ้าอย่างในกรณีของการที่นำสัตว์เลี้ยงมาจากต่างจังหวัดก็ทำเหมือนกัน
ใช่ครับคือถ้าย้าย
ค่ะ
น้องเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับจะต้องแจ้งจดทะเบียนนะครับภายใน
ค่ะ ค่ะ อืม
30 วันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวผม
อันนี้ก็
จำนวนวันนี้เดี๋ยวผมจะไม่แน่ใจเดี๋ยวผมแป๊บนึงผมเปิดให้
ไม่ ได้ได้คือไม่ว่าจะเป็นอะไรนี่รีบศึกษากันก่อนเลยในช่วงเวลานี้
ได้ครับ
อื
เปิด
ม
หาข้อบัญญัติ
ค่ะ
ใน Google นะครับแล้วก็
ค่ะ
อ่านนะครับอ่าน
ค่ะ
ข้อบัญญัติให้เข้าใจไม่เข้าใจก็สอบถามนะครับย้ายมาภายใน30
อืม ค่ะ
วันครับแต่
อ๋อ
ถ้าน้องเกิดใหม่นะครับ
ค่ะ
ก็สามารถมาฉีดไมโครชิปจดทะเบียนได้นะครับภายใน
อืม
120 วันครับ
อืมค่ะก็คือถ้าฟังอย่างที่ทางคุณหมอผอบอกก็คือเท่ากับเหมือนกับเป็นการจำกัดพื้นที่แล้วก็เหมือนกับเป็นการควบคุม ให้แบบชัดเจนมากขึ้น แล้วก็ไม่สร้างผลกระทบกับสภาพแวดล้อมแล้วก็ในส่วนของคนอื่นๆด้วยนะคะที่ใช้พื้นที่ร่วมกัน คนจะออกไปข้างนอกก็นำออกไปได้แต่ต้องมีสายลากจูงไม่ใช่แบบปล่อยเขาวิ่งแบบ คือตามอำเภอใจอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับก็
ค่ะ
เราป้องกันผลกระ
อืม
ทบจากการเลี้ยงครับผม
ค่ะค่ะ
นี่ผมขออนุญาตเพิ่มภาพรวมนิดนึงเผื่อให้
ได้เลยค่ะ
พี่น้องประชาชนทราบนะครับว่าการแก้ไขปัญหาเนี่ยเรื่องของน้องหมาน้องแมวทั้งมีเจ้าของและจรจัดเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
มันจะมีการแก้ไขอย่างเป็นระบบนะครับก็คือตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำที่กรุงเทพมหานครกำลังพยายามที่จะ
ค่ะ
แก้ไขดำเนินการจัดระเบียบควบคุมอยู่เนี่ยนะครับก็คือเรื่องของต้นน้ำเนี่ยเราจะแก้ไขปัญหาโดยวิธีการที่ไม่พยายามไม่ให้สัตว์มีเจ้าของเนี่ยนะครับปล่อยทิ้งออกมาเป็นสัตว์จรจัดแล้วก็เลี้ยงอย่างมีคุณภาพไม่มีผลกระทบกับ
ค่ะ อืม
ประชาชนอื่นแล้วก็ สิ่งแวดล้อมนะครับโดยวิธีการ เนี่ยครับควบคุมจากข้อบัญญัติหรือทางกฎหมายท้องถิ่น
อืม
เนี่ยนะครับอันนี้เป็นการแก้ไขปัญหาตั้งแต่ต้นน้ำเหมือนว่าเรากำลังควบคุมก๊อกน้ำ
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับไม่ให้ก๊อกน้ำเนี่ยมันเปิด
ค่ะ
จนไหลมากนะครับแล้วก็ล้นโอ่งล้นตุ่มไปนะครับทำให้เกิดปัญหาแต่ถ้าเราไขก๊อกนะครับให้แน่นขึ้นหรือให้น้ำหยดน้อยลง
อืม ค่ะ
น้ำก็จะไม่ล้นตุ่มหรือออกมาเป็นสัตว์จรจัด นะครับ
ถ้าสมมุติว่าพอหลังจากที่มีมาตรการตัวนี้ออกไปบังคับใช้แล้วแล้วปรากฏว่ามันมีสุนัขซึ่งแบบถูกปล่อยทิ้งแล้วเราพบเพราะเราสามารถที่จะทราบจากทางไมโครชิปว่าเป็นหมาของใครสุนัขของใครแมวของใครเราจะมีการดำเนินการยังไงกับทางเจ้าของไหมคะในฐานะที่มีการทอดทิ้งสัตว์เหล่านี้เนี่ยค่ะ
ครับถ้าว่ากันไปตามหลักกฎหมายนะครับก็ต้องมีข้อบังคับระบบกำหนดบทลงโทษอยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในช่วงแรกนะครับเราก็จะเหมือนกับ ตักเตือนทำให้เกิดความเข้าใจก่อนเพราะอันนี้มันเป็นกฎหมายเพิ่งจะออกมาไม่นานมากนะครับมีการปรับปรุงนะครับแล้วก็ให้ถูกวิธีทำให้ถูกต้องในอนาคตประชาชนชาวกรุงเทพมหานครจะได้มีการปรับตัวนะครับให้
อืม ค่ะ อืม อืม
ดำเนินการตามกฎหมายแต่ถ้าว่ากันไปตามกฎหมายเป๊ะๆเลยเนี่ยนะครับ พอเราพิสูจน์
ค่ะพิสูจน์ได้อา
ทราบได้ว่า มีการทิ้งนะครับ
ค่ะ
เราจะมีข้อกฎหมายอยู่
อืม
ที่จะต้องกำกับบทลงโทษนะครับก็คือเรื่องของการฝ่าฝืนข้อบัญญัติอย่างที่ผมกล่าวก็คือปรับ
อืม อืมอืม
20,000 ปรับไม่เกิน 25,000 บาทนะครับกับอีกอันหนึ่งคือมีพรบอีกพรบหนึ่งครับซึ่งหนักกว่านั้นอีกนะครับนั่นก็คือ
อืม ค่ะ ทารุณกรรมสัตว์
พรบป้องกันการทารุณกรรมสัตว์นะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้ถ้าผิด เรื่องของห้ามมิให้เจ้าของสัตว์
ค่ะ ค่ะ
ปล่อยทิ้งนะครับปล่อย
อื ม
ทิ้งหรือกระทำการใดๆนะครับ
ค่ะ
ให้สัตว์พ้นจากการดูแลของตนโดยไม่มีเหตุอันควร
ค่ะ
นะเนี่ยจะโดนปรับไม่เกิน 40,000 บาทนะครับ
อืมค่ะ
ครับอันนี้จะเยอะหน่อย
จับปรับแล้วต้องเลี้ยงต่อหรือยังไงคะ
นะครับ
ถ้าบางคนบอกอ้าวก็ในเมื่อไปทิ้งแล้วก็คงจะเขาคิดว่าเขาเลี้ยงต่อไหมคะคุณหมอไม่น่าจะเลี้ยงต่อแล้วนะ
ท่านต้องควบคุม ท่านต้องควบคุมรับผิดชอบสัตว์ท่านครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ อา
ท่านรับผิดชอบมาตั้งแต่ต้นแล้วเนาะ
ค่ะ
แต่ถ้าด้วยเหตุที่มีเหตุอันควรว่าไม่เลี้ยงไม่ได้จริงๆยกตัวอย่างนะครับ
อืมๆค่ะ ค่ะ
เจ้าของติด
อืม
คดีความคุก เข้าคุกเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่า
อืมๆด้วยเหตุผลจำเป็นจริงๆค่ะ
เสียชีวิตกระทันหันนู่นนี่นั่นอันเนี้ย
ค่ะ
เจ้าทางกรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ
พิจารณาตามเหตุ
อา
อันจำเป็นเราก็รับผิดชอบ
อ๋อ
น้องหมาน้องแมวนั้นเพื่อมาหาบ้านใหม่ให้ได้ครับ
อ๋อเข้าใจค่ะ
เราก็จะมีกระบวนการหาบ้านใหม่ให้น้องๆต่อครับ
ค่ะเรียกว่ามาตรการเรียกว่าในส่วนของกฎหมายตรงนี้มันครอบคลุมมากเลยนะคะคุณหมอถ้าฟังแล้ว1การเป็นการจัดการป้องกันไม่ให้มีการเพิ่มปริมาณของสุนัขพวกสัตว์เร่ร่อนต่างๆแล้ว2ก็จะเป็นการที่จะควบคุมปริมาณ ของการเลี้ยงสัตว์เท่าที่จริงๆแล้วคนหนึ่งสามารถที่จะเลี้ยงดูได้แล้วก็ไม่เป็นไปการละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นที่อยู่ในพื้นที่ข้างเคียงด้วย
ถูกต้องครับผม
อืมค่ะ
นี่คือเจตนาครับ
ค่ะ
เป็นการป้องกันเรื่องของโรคสัตว์สู่คนในอนาคตด้วยนะครับครับผม
อืม ค่ะคาดหวังไว้เลยว่าในอนาคตต่อไปจะมีมาตรการที่แบบ หนักกว่านี้ <chuckles> เพราะจริงๆไม่อยากจะเห็นการที่จะมีการปล่อยสัตว์ออกมาแล้วก็มาทำให้คนอื่นได้รับผลกระทบหรือว่ามีการทิ้ง เวลาที่แบบรู้สึกเหมือนกับว่ามันโตขึ้นมาแล้วไม่รักหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันก็จะเป็นข่าวเป็นอะไรบางคนย้ายบ้านแต่ว่าทิ้งสัตว์ที่ตัวเองเลี้ยงเอาไว้อยู่ไม่เอาไปด้วยแล้วปล่อยให้เขาแบบกลายเป็น สัตว์เร่ร่อนอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ
ถ้าพิสูจน์ทราบความเป็นเจ้าของเนี่ยสมมติว่า
ค่ะอืม ค่ะ
เกิดปัญหาอย่างนี้ครับเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปควบคุมกำกับดูแลครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ทำให้เจ้าของนะครับเขาปรับตัวแก้ไขนะครับแต่ถ้าไม่ก็มีบทกำหนดโทษครับครับผม
ค่ะ ใช่ ค่ะ เป็นการเริ่มต้น เป็นการเริ่มต้นที่ดีที่ต่อไปน่าจะทั้งประเทศอย่างนี้เลยไหมคะที่จะใช้มาตรการนี้
คาดหวังว่า
คาดหวังค่ะ
จะให้ทุกคนที่เลี้ยงสัตว์นะครับอยากจะให้นอกจากความรักที่ให้แล้วนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ มีความรับผิดชอบ
ต้องมีความรู้ว่า
อืม
จะเลี้ยงน้องเนี่ยต้องเลี้ยงยังไงเลี้ยงอีกแค่ไหนมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่พื้นที่พร้อมไหมนะครับต้องมีความรู้แล้วก็สุดท้าย
ค่ะ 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 อืม
ต้องมีความรับผิดชอบนั่นก็คือ3รอเรือครับ
อืม ค่ะ
รัก รู้รักรับผิดชอบครับผมครับ
ค่ะ เอาแล้วอย่างนี้ประเภทพวกที่เลี้ยงสัตว์ใหญ่แล้วปล่อยสัตว์ให้หากินเองตามธรรมชาติในบางพื้นที่นี่จะยังไงเนี่ยดูแล้วน่าจะมีผลกระทบเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ จะมาปล่อยเลี้ยงในพื้นที่ทางสาธารณะไม่ได้ครับ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ผิดอยู่แล้วครับผมครับ
ผิดอยู่แล้วนะคะค่ะค่ะค่ะขอบคุณมากเลยนะคะคุณหมอผอค่ะที่มาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ
ยินดีครับครับคุณ
ค่ะ ค่ะ
นุชครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ
สัตวแพทย์อาสาจส100